สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ อืม ฮัลโหล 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 test test หนึ่งสองสาม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก ประจำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เอ่อนะ รายการดูดวงชะตาวันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้นะ จะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ดีจริงๆนะครับ ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะ หลายคนก็ติดต่อมาดูฤกษ์ดูยาม นะครับ เออ บางคนมาดูฤกษ์ทำ ศัลยกรรมไปฉีดโอท็อปดึงหนังหน้าอย่างเงี้ยนะ เออ เพราะฉะนั้นก็อาจารย์ก็ดูให้ นะ บางคนก็ดูให้ถึงตั้งสามรอบเนี่ย นะ เออ บางที ดูให้ไปแล้วเสร็จปุ๊บติดโควิดนะ เขาปิดก็ไม่ได้ก็ดูให้ใหม่ นะ พอดูเสร็จปุ๊บเวลาไม่ตรงไม่ได้ก็ดูให้อีก แล้วก็ยืดไปให้ เวลามันก็ สามารถที่จะตรงกับคลินิกที่จะเปิดในการทำศัลยกรรม นะครับเออเพราะถ้าใครสนใจที่จะดูฤกษ์ ทำศัลยกรรมใบหน้านะหรือศัลยกรรมทั้งตัวเนี่ยก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับเออก็จะได้ดูให้ตรงกับในดวงชะตา นะคุณจะไป หาฉีดอะไร <laughs> แหม บางทีนะอาจารย์ก็ พูดมุกเออก็ฉีด เล่นมุกไปฉีดโอโถงโอท็อปเลยนะ เออไม่เรียกว่าฉีด <laughs> อันนี้นะ มาถึงพูด ในเรื่องของความฝัน นะเออเขาเรียกว่าโมโมท็อกโมท็อกใช่ไหมเออนะ ขึ้นสิบเอ็ดค่ำ ความฝันจะเป็นจริงนะแต่ต้องรอไปอีก หลายวันในภายหลัง นะแต่คุณฝันอะไรในวันนี้นะ มาถึงใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวัน ศุกร์ วันนี้ก็ถือว่ามีทรัพย์มาก คุณใส่เสื้อผ้าชุดใหม่คุณจะมีทรัพย์มากในวันนี้ นะครับเศรษฐกิจไม่ดีนะใครมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยให้คุณไปซื้อเสื้อผ้ามาใหม่ นะหรือของใหม่ที่คุณมีอยู่ก็เอามาใส่ซะ จะได้ดีมีโชคลาภ สระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจ นะครับเพราะฉะนั้นคุณสระทั้งวันเลยนะ ตัดผมใหม่ในวันศุกร์มีลาภ นะครับ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ นะครับ โอเคมาถึง เสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเลยนะครับเซียมซีประจำในวันนี้ ได้ใบที่ เป็น นะห้าสิบหกนะ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความปีติยินดี เหตุการณ์ต่างๆเรื่องราวที่ไม่ดีต่างๆก็จะผ่านไปสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้น นะครับในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นท่านจะต้องตั้งอยู่ในความมั่นคง อยู่ในศีลในธรรมนะจะสามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะ สิ่งที่คาดหวัง นะครับของคุณก็จะสมหวังนะครับให้สมหวังนะครับ ในเรื่องของความรักของคุณ ก็มีความสุขดี นะครับ ธุรกิจการค้าการขายเนี่ยตอนแรกก็เริ่มต้นก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง แต่สุดท้ายคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีงามนะในเรื่องของการหางานทำเนี่ยคุณมีโอกาสได้งานทำตามที่คุณต้องการ ในเรื่องของคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าดีมาก นะ ในเรื่องของคะแนนสอบต่างๆนะครับ <coughs> โอเคมาถึงช่วงปรากฏการณ์ ผ่าดาว today กันเลยนะครับ ว่าดวงชะตาในวันนี้ของคุณ จะเป็นอย่างไรบ้าง นะเพราะฉะนั้นสีที่ควรเว้นเลยในวันนี้ให้เว้น สีดำ สีดำไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีฟ้า ชมพู เหลืองแล้วก็เขียว นะสีที่ดีสุดเลยในวันนี้คือสีชมพู นะสีชมพูอัญมณีคือโกเมน ใส่โกเมนได้ นะครับคือในวันนี้ถ้าคุณใครอ่ะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะถ้าคุณขยันแบบสุดๆมีความขยันไม่ขี้เกียจ คุณจะมีโชคลาภเข้ามาอย่างรวดเร็วในดวงชะตาของคุณ นะครับเออเพราะฉะนั้นใครขยันเลยเขาอ่าอะไรนะทำ work from home ใช่ไหมเออทำงาน อยู่กับที่นะเพราะฉะนั้นให้คุณทำงานลุยออนไลน์เต็มที่เลยถ้าใครขยันเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีรายได้มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในดวงชะตาของคุณ นะครับ แล้วก็สีที่รองลงมาก็คือ สีส้มสีหมากสุกนะวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมเจ้าชะตาก็เป็นไปในทิศทางที่ดีไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆในดวงชะตาของคุณ วันนี้ให้คุณทำจิตใจให้สบายๆอารมณ์แจ่มใสไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย พักผ่อนกินอิ่มนอนหลับ นะดูหนังฟังเพลงเสาร์อาทิตย์นี้คุณจะได้ไปพักผ่อน ที่ดีในดวงชะตา นะครับจะมีโชคลาภรอยประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะวันนี้ก็นอนให้เต็มอิ่มไปเลย <laughs> นะเออ แล้วก็ มาพูดถึงทิศทิศบอกไปอย่างเนี้ย ตะวันออกเฉียงใต้ดีนะครับแล้วก็ทิศตะวันตกก็ถือว่าดีในดวงชะตาด้วยนะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆซึ่งไม่ค่อยดีสิ่งที่สำคัญเลยโรคร้ายนะโรคร้ายเนี่ยอันนี้อันตรายมากซึ่งหาสาเหตุไม่พบ นะครับรวมถึงโรคเวรโรคกรรมในอดีตชาติด้วย นะเออเพราะฉะนั้นมันหาสาเหตุไม่พบไงบางทีไปตรวจสอบเอ็กซเรย์เอ๊ะ หมอทำไมหาไม่เจอไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นไม่เห็นเป็นไรเนี่ยใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะทางที่ดีให้คุณสวดมนต์ไหว้พระติดเครื่องรางของขลังเข้าไว้ดีที่สุด นะครับเออหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เหรียญเทพพระราหูทรงครุฑกับร้ายกายดีนะครับก็จะเป็นมงคลในดวงชะตานะหรือถ้าใครทำดวงนะโมพุทธายะของอาจารย์ไปให้คุณเอามาสวดฟับ นะวันนี้คุณก็จะกลับร้ายกายดีมีโชคลาภที่ดีในดวงชะตา นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารอย่างที่บอกนะดีที่สุด นะขอให้คุณตั้งใจคุณจะรับผลตอบแทนที่ดีและโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะ ให้คุณระมัดระวังปัญหาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สายตานะครับปวดศีรษะบ่อยความดันโลหิตโรคหัวใจระบบเลือดตะคริวเส้นเลือดตีบอัมพฤกษ์อัมพาต โรคไข้ต่างๆนะต้องระมัดระวังไว้ด้วย ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณในดวงชะตา นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ กลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยวันนี้คุณจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงสิ่งใหญ่ๆโตๆทรัพย์สินเงินทอง นะคุณอาจจะเจรจาในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ร้อยล้านพันล้านอะไรเงี้ยนะก็จะประสบผลความสำเร็จหรือคุณอาจจะเซ็นเก๊ก ทีนึง ได้เงินแล้วอ่ะโชคดีไปนะครับเออได้เงินก็มาแบ่งกันบ้างนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับถือว่าวันนี้ดีนะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณเต็มที่ในเรื่องของความรู้ความสามารถก็ประสบผลความสำเร็จ บุคคลที่จะช่วยเหลือคุณเนี่ยเป็นคนผิวขาว นะครับขาวเหลืองนะรูปร่างผอมให้การช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าชะตาดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ย ถือว่าการแต่งกายก็ถือว่าเป็นปกติ นะในเรื่องของการพูดการจาเนี่ยพูดดีก็ได้พูดร้ายก็ไม่เสียหายตรงไหนนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่เชื่อถือในคำพูด นะและฐานะทางการเงินของเจ้าชะตาก็จะถือว่า ดีขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับคุณจะต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายามความบากบั่นให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จสมหวังที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีจากอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้ ก็มีดาวพระราหูก็ยังติดพิษครุฑอยู่เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุต้องระมัดระวัง นะครับมีรายจ่ายและสิ่งที่สำคัญอย่าไปปีนที่สูงอันเนี้ยสำคัญเลยนะคุณอาจจะไปเปลี่ยนหลอดไฟเอ๊ะหลอดไฟมันขาด นะหรืออาจจะไปซ่อมแซมหลังคาหรืออาจจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเสียหายนะเพราะฉะนั้น คนเกิดในวันพุธกลางคืนชาวราศีกุมเนี่ยในช่วงนี้คุณยังไม่ควรที่จะไปปีนที่สูงอะนะ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะคุณอาจให้คนอื่นไปทำแทนก็ได้นะหาคนดวงดีๆหน่อย <laughs> นี่ปีนไปตกมันเจ็บยุ่งเลย นะแล้ววันนี้ดาวพระจันทร์ก็จะย้ายราศี นะดาวจันทร์ย้ายราศีเนี่ยสิบ ห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที ตำแหน่งก็เป็นราชาโชค นะครับเพราะฉะนั้นดีมากจันทร์ร่วมกับดาวเกตจันทร์ไปทับราศีกันละเล็งชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีนะครับมีลาภปาก นะและการติดต่อสื่อสารต่างๆชาวราศีกันก็อารมณ์มักจะหงุดหงิดร้อนเร็วมีเรื่องยุ่งทางจิตใจเสมอ นะครับเออในดวงชะตาเนี่ยบางครั้งก็อาจจะฟุ้งซ่านไปบ้าง นะในดวงชะตาของคุณและในวันนี้ดาวพระจันทร์ก็จะติดพิษนาค นะครับ ดาวจันทร์ติดพิษนาคเนี่ย เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที จันทร์ติดพิษนาคให้ระมัดระวังภัยทางน้ำ นะครับ บางคนอาจจะมีแผลเรื้อรังรักษายาก มีปัญหาในเรื่องของด้านสุขภาพ หรือได้รับผลกระทบกระเทือนนะ ทางด้านจิตใจถึงขั้นแตกหัก ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ เออ อย่างที่บอกอ่ะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยนะ ในช่วงกลางคืน ถ้าใครทำงานกลางคืนเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง นะ การถูกล่อลวงถูกแตะอังอะไรประมาณเนี้ย ต้องระวังหน่อย นะครับ โอเค ในดวงชะตามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ กันอย่างรวดเร็วเลยนะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอิทธิพลของ ดาวในเรื่องของการงานวันนี้ นะครับ คุณอาจจะต้องใช้ความอดทน ใช้ความขยันขันแข็งในการทำงาน ถึงจะประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าได้เงิน นะครับ ในเรื่องของความรักก็ถือว่ามีความ รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคใดๆ วันนี้คุณจะมีโชคจากสังคมนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณออกสื่อออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok นะ บิงโก อะไรไม่รู้ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห แอปเต็มไปหมด นะ เพราะฉะนั้นคุณก็เล่นไปนะ เออ ก็จะถือว่าจะมีโชคลาภนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงคุณ นะครับ วันนี้ดาวศุกร์ก็กุมรักนะ ในดวงดาวการเงินกับกุมรัก วันนี้การเงินก็ถือว่าได้เงินนะครับ เออ ได้เงินประสบผลความสำเร็จสมหวังดี แต่ดาวพระราหูไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆให้ระวังมีดบาดกระดาษบาด ในดวงชะตาของคุณ นะ ในเรื่องของความรักถือว่าคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยวันนี้คุณจะจ่ายแหละ นะครับ มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง แต่คุณก็จะมีโชคลาภออกมานะ ก็ถือว่าเซมเซมอย่างอย่างน้อยก็มีโชค นะ แล้วคุณก็จะมีรายจ่ายเข้ามา ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพฤหัสบดีในวันดีในวันนี้ดีนะครับ ถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะผู้ใหญ่วันนี้ดีไหมจะมีปัญหาอะไรไหมนะ ไม่ไม่มีครับ ผู้ใหญ่สนับสนุนคุณเต็มที่ในเรื่องของการงาน นะ ในเรื่องของการเงินก็จะมีรายจ่ายนะ เกี่ยวข้องกับครอบครัวญาติพี่น้องต่างๆนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงคุณในวันนี้คุณก็จะมีเกณฑ์การออกสังคม มีเกณฑ์การเดินทาง บางคนก็อาจจะติดต่อพบปะสมาคม ต่างๆนะในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารของคุณเนี่ยก็ยังอยู่ในภพวินาศเพราะฉะนั้นการงานก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องรีบร้อน นะครับ ไม่ควรเสี่ยงโชคในวันนี้ เพราะว่าไม่มีโชคลาภ สักเท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ คู่ครองคุณจะเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอตกใจหมดเลย ถ้าคุณเจอคู่ที่ขยัน เพราะฉะนั้นคุณดีแน่นอนนะครับ ต้องหาคู่ที่ขยันเข้าไว้ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของ อ่าการงานในวันนี้ถือก็ถือว่าเป็นปกติ นะครับ เจ้าชะตาก็สามารถที่จะบริหารจัดการการงานได้ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี ในเรื่องของการเงินอิทธิพลดาวพุธวันนี้ก็ถือว่าได้เงินนะครับ ประสบผลความสำเร็จ สมหวังในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันเนี่ยลาภะกุมรักวันนี้มีโชคลาภ และในวันนี้คุณก็จะมีอำนาจวาสนาที่ดี ในดวงชะตา นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงนะ ส่วนในเรื่องของ อ่าการเงินนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยก็ไปอยู่ในภพ อ่าสู่พระนะ ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าได้เงินอยู่แล้ว นะครับ ในเรื่องของการงานในวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงด้วยเช่นกัน ให้ระวังในเรื่องของการถูกใส่ร้ายป้ายสีนิดหนึ่ง จะมีปัญหาให้ระวังในเรื่องของศัตรูนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวกัมมะเป็นวินาศหมายถึงงานมักพบความเสียหายนะครับ คุณก็ไม่ต้องไปอะไรมากมายหรอกนะให้คุณอยู่นิ่งๆนะครับ ทำงานตามหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณ เดี๋ยวงานส้มก็จะมาหล่นกับคุณ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภทางด้านของการเงินที่ดี ในเรื่องของความรักก็ถือว่าจะมีความสุข นะครับนะคุณก็มีเกณฑ์การเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะนะ แต่โดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรก็ถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวกัมมะก็ไปอยู่ในภพปัตตนิ วันนี้การงานของคุณก็จะมีความรับผิดชอบที่ดีในดวงชะตา นะในเรื่องของเครดิตก็จะมีโชคลาภมีเครดิตชื่อเสียงด้วย ในด้านของการเงินได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตา ญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวนะครับ ให้การสนับสนุนส่งเสริมเจ้าชะตาด้วยเช่นกัน นะให้ระมัดระวังอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับ ลูกค้าหุ้นส่วนนะครับ ต่อมา ชาว ลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ย ดวงชะตาของคุณในเรื่องของการเงินวันนี้ คุณจะต้องขยันขันแข็งให้มาก นะครับ ในการหาเงินหาทองถึงจะประสบผลความสำเร็จ สมหวังนะในวันนี้สังคมเพื่อนฝูงก็จะช่วยเหลือสนับสนุนดวงชะตาของคุณดีในระดับหนึ่ง นะครับ ในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของงานก็ถือว่าคุณจะมีรายจ่ายมาก ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึง นะ แต่วันนี้คุณก็จะมีโชคลาภ ถ้าคุณขยันเนี่ยโชคดาวโชคลาภเล็งคุณอยู่ ของชาวราศีธนูนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศี มังกร ราศีมังกรในวันนี้คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนสูงนิดนึง นะในการทำมาหากินต่างๆในดวงชะตาในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ถือว่าจ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะต้องระวังในเรื่องของการเงินนิดนึง นะครับส่วนในเรื่องของการงานดาวศุกร์ก็ยังอยู่ในภพบุตรการงานก็ถือว่าเป็นปกติ นะแต่ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคลาภอะไรมากมายนักในวันนี้เพราะไม่ค่อยที่จะมีโชคลาภสักเท่าไหร่คุณอาจจะอยู่บ้านไม่ค่อยติดนะครับในช่วงระยะเวลานี้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมก็ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายอย่าไปปีนที่สูงที่ไหนแต่ในเรื่องของโชคลาภการเงินวันนี้ก็มีเข้ามาเป็นปกติดีอยู่แล้ว นะครับในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยเด่นดังใจ มีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่มนู่นนี่นั่น ในวันนี้ก็สามารถเสี่ยงโชคได้นะ ของชาวลัคนาราศีกุม นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนในเรื่องของการงานนะครับก็อย่างที่บอกค่อยเป็นค่อยไป นะไม่ต้องรีบร้อนในเรื่องของการเงินในวันนี้นะครับ ดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ต้อง ขยันขันแข็งในการหาเงินหาทองให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จสมหวัง ในดวงชะตาของคุณจะมีโชคลาภ นะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคู่ของก็มีเกณฑ์การออกออกสังคมบ่อย นะครับในดวงชะตาของคุณ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ผมจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวิเริ่มเช็คงอซาสี่งอฉีป่วยเข้าจับ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า สี่ดาบนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การพักฟื้น นะในเรื่องของการงานก็หยุดนิ่งส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่าจะมีรายได้เข้ามาในภายหลัง ในเรื่องของความรักก็ถือว่าเป็นช่วงพักฟื้นนะครับเนื่องจากปัญหาความรักซึ่งยุติลงไป นะเพราะฉะนั้นก็ต้องพักผ่อนในเรื่องของความรักไปก่อนไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ป๊อ สองถ้วยวันนี้คุณดีนะครับจะได้พบมิตรหุ้นส่วนที่ดีถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้ก็สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ในเรื่องของการเงินขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินก็จะประสบผลความสำเร็จ ในเรื่องของการงานการติดต่อประสานงานก็ราบรื่นนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟบ ได้ The Empress นะ ถือว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ก็จะมีความสุขดี นะครับ เหมาะกับการงานด้านศิลปะทุกแขนง นะของสวยของงามต่างๆ งานด้านการเกษตรวิทยาศาสตร์ นะอาจจะมีเกณฑ์การแก้ไขปรับปรุงงานให้ดีขึ้น ในเรื่องของการเงินก็อาจจะช้าไปบ้าง แต่ก็จะได้รับเงินแน่นอน ในเรื่องของความรักก็มีความสุขดีนะครับ โอเค อันนี้คือคำทำนายไปก่อนโดยภาพรวมนะทั้ง สิบสอง ราศี ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ